รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล
สวัสดีครับ พบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะกริมกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ และอยู่ในห้องทำงานของบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะครับรับรองได้ว่าใครที่ชมเทปนี้เนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมอย่างดีที่สุดเลยแหละฮะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนอกจากจะได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลกนะฮะเขายังมีเคล็ดลับและเทคนิครวมถึงจะมาบอกว่าสิ่งใดควรทำและไม่ควรทำให้กับน้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านด้วยนะฮะอย่าช้าครับผมเขาคอยเราอยู่ตรงนู้นแล้วไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับเขาคือวาทยากรระดับโลกนะครับที่ไม่มีใครไม่รู้จักเขานะครับคุณบัณฑิต อึ้งรังษีครับ เรามาคุยถึงสิ่งที่บัณฑิตภูมิใจดีกว่าครับ
ครับผม ครับผม
อือฮึ
สิ่งที่ ผมภูมิใจมากที่สุดเลยก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยคนไทยรุ่นใหม่ ให้เขาประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยผมวัดความสำเร็จของผมด้วย จำนวนคนไทย
ครับ
ที่ผมดึงขึ้นมาได้ หลังจากที่หนังสือออกไปแล้วเนี่ยประมาณ ขายไปประมาณครึ่งล้านเล่มแล้ว ซึ่งก็ได้เปลี่ยนชีวิตคนไปมากมาย ก็คือแฟนๆเขียนเข้ามา แล้วก็บอกว่าเขาเอาไอเดียไปใช้ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเขา
อือฮึ
แล้วผมก็คิดว่า เอ๊ะ เนี่ยน่าจะเป็นรางวัลของชีวิตเรา
ครับ
ผมอยากจะวัดความสำเร็จของผมด้วยคนที่เราเปลี่ยนชีวิตได้ ชีวิตของคนเราเนี่ยก็คือ จะสำเร็จได้เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะไปไหน
ครับ
ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปไหนเนี่ย มันจะสเปะสปะจะมั่วซั่ว คุณจะไม่ได้เอาพลังทั้งหมดออกมาในตัวมาใช้
อือฮึ
จะไม่ได้มีการโฟกัสพลังออกไปอยู่ที่เป้าหมายอันเดียว
ครับ
นี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่ ถ้าคุณมีเป้าหมาย ที่ชัดเจนเนี่ย คุณ 90% คุณประสบความสำเร็จไปละ
อือฮึ
คุณกำลังนำหน้าคนอีก 90% ด้วยทำอะไรก็ได้ทำไปก่อนคือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถูกคนเบรก
ครับ
เด็กๆเนี่ยมีความฝันมีเป้าหมายซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เด็กๆเนี่ยจะมีจินตนาการที่ดีมากเขาจะรู้ว่าตัวเขาไม่มีอะไรจำกัด
ครับ
แต่คนที่จำกัดก็คือผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่เป็นคนมาเบรก
หลังจากวางเป้าหมายแล้วหลังจากวางแผนขั้นตอนต่อไปล่ะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็เดินหน้าทำไปสิ่งที่เราว่าเราทำได้ไปก่อนที่ตอนนี้มันยังตรงหน้าเราทำได้ไปก่อน
ครับผม อือฮึ
ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือเขาฝันเขาวางแผน แต่เขาไม่เริ่ม
อือฮึ
นี่คือปัญหาของเขาคือเขาไม่เริ่มเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเขาทำได้
ครับพูดถึงตัวชีวิตของคุณบัณฑิตเองนะฮะกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้คิดว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับ
ผมตัดสินใจทำสิ่งที่ตัวเองรักที่สุดพอคุณทำสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย เงินมันตามมาเอง
ครับ
นี่คือ secret หรือความลับนะคือส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเอาเงินเป็นตัวตั้งก่อนเอาเงินเป็นตัวตั้งว่าอะไรที่หาเงินเยอะได้แล้วทำมันนั้น เสร็จแล้วก็เขาก็ไม่มีความสุขอ่ะเงินมันไม่ใช่ เงินอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบของความสุข โอเคมีเงินเยอะมันทำให้มีความสุขง่ายกว่า
อืม
อันนี้ผมยอมรับมันเราถ้าไม่มีภาระเรื่องเงินเนี่ยมันสบายใจมาก แต่ คนรวยเยอะแยะที่ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขต้องมาจากตัวเราความสุขต้องมาจากงาน
พูดถึงว่าจากวันแรกที่เราค้นหาความชอบของตัวเองเจอเนี่ยอะไรที่ทำให้คุณบัณฑิตมั่นใจครับว่าเราจะไปถึง จุดที่เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรารักได้
พูดง่ายๆคือการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองคือสร้างจากเรื่องเล็กก่อน
ครับผม
สร้างจากเราสร้างจากเรื่องเล็กๆพอเราประสบความสำเร็จเรื่องเล็กๆเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ครับ
แล้วเราเริ่มจะฝันใหญ่ขึ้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 น นี่แล้วเป็นเหตุที่ว่าผมถึงมั่นใจว่า ถ้าเราจับงานที่ว่าอยากจะเป็น conductor ระดับโลกเนี่ยเราทำได้
ครับเพราะมันค่อยๆโตไปนะฮะเป้าหมายมันค่อยๆไกลขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้พูดถึงเรื่องการเลี้ยงดูจากครอบครัวบ้างดีกว่าครับผม คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงคุณบัณฑิตมาเนี่ยคิดว่ามันมีอิทธิพลและมันส่งผลกับความสำเร็จของเราวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็มากเลยคุณแม่ผมเนี่ยสำคัญที่สุดท่านบอก สอนให้ถึงรู้จักความยากลำบาก
ครับผม
ท่านไม่ได้สอนให้ผมเป็นคนสบายคือเด็กๆเราก็จริงๆบ้านแต่ตั้งแต่เด็กเราครอบครัวเราไม่ค่อยมีเงินนะ
อืม อือฮึ
แล้วก็บ้านก็หลังเล็กๆแล้วก็แบบ
ครับ
นอนรวมกัน7คนแบบไม่มี พ่อแม่ผม2คนไงแล้วก็
พี่น้อง
ลูกชาย 5คน
อา
ก็นอนรวมกันห้องเล็กตั้งแต่เด็กเลยก็ดูแบบเกือบจะสลัมเลยตรงนั้นนะ
ครับ
แล้วก็มีความยากลำบากตั้งแต่เด็กแล้วคุณแม่ก็สอนว่า เราสามารถที่จะ อย่าสบายเกินไปอย่าเป็นคนที่แบบ
ครับ
ว่า หนักไม่เอาเบาไม่สู้อันนี้คุณแม่ผมสอนตั้งแต่เด็กแล้วสอนให้ประหยัดเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงิน
อือฮึ
แต่ที่สำคัญคือคุณพ่อผมก็
ครับ
ถ้าไม่ได้พูดสอนมากแต่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ครับผม
คุณพ่อผมคือสร้างตัวจากไม่มีอะไรเลยจากศูนย์เลยไม่สร้างธุรกิจขึ้นมาจาก
อืม
ไม่มีเงินสักบาทเลยแล้วก็ ต้องค่อยๆสร้างขึ้นมา
ครับ
ทำให้ผมเห็น ค่านิยมเป็นค่านิยมของผมว่าเฮ้ยคนที่เก่งจริงคือคนที่สร้างอะไรขึ้นมาอย่างบางอย่างโดยไม่ได้ โดยด้วยตัวเองโดยไม่ต้องไป
ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีเส้นสายไม่จำเป็นต้องมีพ่อแม่ใหญ่โตไม่จำเป็นต้องรวย
อืม เหมือน มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
ใช่ใช่แล้วมันภูมิใจมากกว่า
อือฮึ การที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องมีผิดพลาดมีผิดหวังบ้างมีช่วงเวลาที่ท้อแท้บ้างไหมครับ
ก็มีบ้างเพราะว่าเราอยู่ในอเมริกาเนี่ยผมก็ทำงานมานานช่วงแรกๆนี่ก็แบบ
อือฮึ
พุ่งเร็วมากเลยผมตั้งเป้าว่า30อายุ30ผมต้องประสบความสำเร็จระดับสุดโต่งของอเมริกาให้ได้
ครับผม
ต้องพิชิตอเมริกาให้ได้
อะฮะ
ก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อในอเมริกาเนี่ย องค์กรสมมติ100องค์กรเนี่ยจะมีแค่ประมาณ10องค์กรที่จะยอม โปรโมทคนเอเชีย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้คนเอเชียมาเป็นหน้าตาขององค์กรเขา
ของประเทศเขาอือฮึ
ขององค์กรเขายิ่งมาเป็นยืนคุมวงออเคสตราของเขาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็เขาก็จะมีปัญหาละเพราะว่าเนื่องจากอะไรไม่ใช่เรื่องจาก เรื่องพรรคพวกเป็นเรื่องพรรคพวกเรื่องของการเมืองใช่ไหมเพราะว่าถ้าคนเอเชียเป็นหน้าตาขององค์กรเขาเขาไม่ได้สปอนเซอร์
ครับ อืม อืม
มันเป็นเรื่องโอ้โห
โอ้นี่มันเป็นเรื่องปัจจัยเชิงลึกเลยนะอะฮะ
ใช่ใช่เรื่องของเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับความสามารถละเป็นเรื่องของบุคคลอะเรื่องของผิวสีผิวของเราใช่ไหมซึ่งเป็นอะไรที่ผมก็คิดว่าเฮ้ย
ครับผม อืม ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันทำงานที่ประเทศอเมริกาประเทศเดียวไม่ได้ละ
ครับ
ฉันต้องทำงานที่ทั่วโลก
ต้อง
ไม่ใช่ประเทศอเมริกาประเทศเดียว
หาช่องทางขยับขยาย
ใช่ใช่ใช่ก็พยายามที่จะเปิดตลาดของตัวเองก็คือแข่งทั่วโลกเลย
อะฮะ ครับผม อือฮึ
พยายามที่จะให้เป็นที่รู้จักในทั่วโลก
ครับ
ทั้งยุโรปทั้งเอเชียอะไรเงี้ยจุดเปลี่ยนก็คือตอนที่ผมอายุ31ที่ชนะที่นิวยอร์ก
ครับผม อือฮึ
ตอนที่ชนะที่นิวยอร์กที่คาร์เนกีฮอลล์อ่ะ หลังจากวันนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าผมไม่จำเป็นต้องทำงานประเทศอเมริกาประเทศเดียวละ
ครับ
ก็คือว่าผม สามารถทำงานในทั่วโลกได้เพราะการแข่งขันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นประทับตาความสามารถคือว่าพอมีชื่อการแข่งขันนั้นปุ๊บทั่วโลกรู้จักว่าโอเค
อือฮึ ครับ อือฮึ
conductor คนนี้เป็นคนของจริง
ครับ
ไม่มั่ว
อือฮึ
มีการเชิญมาจากทั่วโลก
อืม
รวมทั้งประเทศไทย
กว่าที่จะไต่ขึ้นไปถึงความสำเร็จตะกี้ที่บอกว่ามีช่วงท้อแท้อย่างเงี้ยครับรับมือกับสภาวะความท้อแท้ในใจตัวเองได้ยังไง
คนรอบข้างเราเนี่ยมีผลมากเลย
ครับผม
คนรอบข้างก็จะแบบ คือถ้าเกิดเราได้คนที่ดีเนี่ยเขาก็จะช่วยหนุนใจเรา
อือฮึ อืม
อย่างผมได้แฟนแมรี่
ครับ
แฟนผมเนี่ยนะเขาก็เป็นคนที่พูดจาไพเราะมากแล้วก็เขาไม่มีการมาบอกว่าเฮ้ยแหม เนี่ย ไหนคุณบอกว่าจะสำเร็จไงไม่เห็นสำเร็จเลยอะไรเงี้ยถ้าโหแฟนคุณพูดอย่างนี้แล้วคุณก็
อา อะฮะ
ห่อเหี่ยวแล้วยังไงก็ตามอ่ะ การต่อสู้มันควรจะมาจากเราด้วย
ครับ
นะมันถ้าเกิดโอเคไม่เป็นไรถ้าเกิดคนรอบข้างคุณอาจจะมีคน negative แบบนี้เยอะคน
อือฮึ
ที่แบบว่าทางลบเงี้ย
ครับ
ไม่ช่วยแล้วดันซ้ำเติมอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอย่าไปฟังเขา
อืม ใจเราต้องสู้ด้วยนะ
ใช่เราก็มองแต่ทางในแง่ดี
ครับผม
เราก็หาเมื่อไหร่ที่เราท้อแท้เนี่ยหาบทเรียนจากมัน
ครับ
ทุกความล้มเหลวอะทุกปัญหาจะมีบทเรียนอยู่ในนั้น
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาฟังเทคนิคและก็เคล็ดลับนะครับในการก้าวไปสู่ระดับโลกว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำจากแขกรับเชิญของเราคุณบัณฑิตอึ้งรังษีช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พบกับช่วงก้าวไกลไปกับโกกิ น้องๆ เคยเห็นกลุ่มเชฟ หรือพ่อครัวแม่ครัวที่ไปคว้ารางวัลระดับโอลิมปิกไหมคะ รู้หรือเปล่าคะ เคล็ดลับความสำเร็จคือความรักในการทำอาหารค่ะ ถ้าเรามีความรักในการทำอาหารแล้วนั้น เราก็จะสามารถคิดค้นเมนูอาหารดีๆ ขึ้นมาได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือการทำงานเป็นทีมค่ะ อย่าลืมนะคะ น้องๆ ถ้าเรารู้เคล็ดลับนะคะ เราก็จะประสบความสำเร็จเร็วกว่าผู้อื่นค่ะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับและตอนนี้เราก็ยังคงนั่งอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราที่เราบอกแล้วว่าเขาได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลกนะครับวิทยากรระดับโลกคุณบัณฑิตอึ้งรังษีนะครับ
อืม
พูดถึงเรื่องสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำ
อืม
ขอมาคุยถึงเรื่องสิ่งที่ไม่ควรทำก่อนดีกว่าเรื่องไร้สาระที่คุณบัณฑิตบอกว่ามีกี่ข้อกี่ข้อว่าไปเลยครับ
อืม อืม อยากจะฝากบอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่น้องฝันได้ถ้าน้องฝันได้ น้องทำได้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนรอบข้าง คนรอบข้างที่เป็นผู้ใหญ่
อือฮึ
ผู้ใหญ่คือเขาอาจจะ ล้มเหลวมาในชีวิตแล้วเขาอาจจะเจอ ข้อจำกัดต่างๆแล้วเขาก็เชื่อในข้อจำกัดเหล่านั้น
อืม
ก็ทำให้ชีวิตของเขาเล็กด้วย
อืม
พอชีวิตของเขาเล็กเขาก็มาเป่าหูเราอีกว่าต้องเจียมตัว คำนี้ก็หนึ่งข้อที่ว่าไร้สาระ
อะฮะ
ผมจะบอกเลยว่าไม่ต้องเจียมตัว
ครับ
คุณถ้าจากฝันอยากอะไรเนี่ยไอ้เรื่องข้อจำกัดอะไรต่างๆที่คนอื่นเขาคิดว่าคุณเป็นอ่ะไม่สำคัญทั้งนั้นเลย
อืม
แค่คุณฝันแล้วก็เดินตามความฝันนั้น
อือฮึ
คุณสามารถทำได้หมดทุกอย่าง
ครับผม
ผมการันตี 100%
นี่คือข้อแรกนะฮะ
ครับ
ฝันให้ใหญ่ไว้เลย
ใช่ใช่ฝันให้ใหญ่
อะฮะ
แล้วก็ข้อที่2คืออย่าเจียมตัว
ครับผม
ผมบอกความลับอย่างหนึ่งนะคือว่า เมื่อไหร่ที่คุณไม่เจียมตัวเนี่ย
อือฮึ
โลกมันประมาณว่าโลกมันมาทำตามคุณ
อืม
นี่แปลกนะเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าปกติคนเราต้องทำตามโลก
ครับ
เราก็จะเจอคนให้ความแนะนำอย่างเช่นว่าเฮ้ย ก็ต้องเนี่ยคนอื่นโลกมันเป็นอย่างนี้ก็ทำตามเข้าไปทำตามเข้าไปแต่ผมบอกว่าเฮ้ย no ฉันอยากจะให้โลกมันมาทำตามฉัน
ครับแล้วพฤติกรรมอื่นเนี่ยฮะสำหรับน้องๆวัยรุ่นอย่างสมัยเนี้ยการใช้ชีวิตมีอะไรแนะนำน้อง
สำคัญคือมีเป้าหมายอย่าไปตาม กระแส
ๆครับ
ซึ่งบางทีก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราตั้งเป้าของเราเอง
ครับ อือฮึ
ว่าอะไรวะที่มันโดนใจเราที่สุดทำไมเราไม่เป็นจุดเด่นทำไมเราไม่เป็นคนไทย เด็กไทยที่ให้คนทั่วโลกมา เอาตามเรา
อืม
เราเป็น leader เด็เป็นผู้นำเด็กคุณไม่ต้องไปตามเขาตลอดทำไมประเทศไทย
อืม
เด็กเราต้องไปตามประเทศเดี๋ยวก็ตามเด็กญี่ปุ่น
ครับ
สมัยก่อนสมัยผมโตขึ้นมาก็ตามเด็กญี่ปุ่น
อือฮึ
แล้วก็ตามเด็กเกาหลี เฮ้ย no เราให้คนอื่นมาตามเราดีกว่าเราเป็นผู้นำนะเราก็ดึงเอาความดีของคนไทย
อืม ครับ
ความเจ๋งความจุดเด่นของเราแล้วให้ประเทศอื่นเนี่ยมาตามเรา
คุณบัณฑิตเชื่อว่าเราเป็นผู้นำได้
100%
อือฮึ
ก็ผมทำมาแล้วไง
อือฮึ
ผมก็ไปยืนนำวงฝรั่งนั่งยืนคุมฝรั่งตั้งแต่ผมอายุ18แล้ว
ครับ
แล้วก็ฝรั่งเขาก็ตามผมนะ
อือฮึ
แล้วในวัฒนธรรมของเขาด้วยวัฒนธรรมเพลงคลาสสิกวัฒนธรรมตะวันตกเขามาตามคนไทยอ่ะผมเป็นคนสั่งเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเล่นเพลงเบโธเฟนเล่นแบบนี้คุณเล่นเพลงของอเมริกันเล่นแบบนี้
ครับ อืม
ผมบอกคนอเมริกันว่าคุณต้องเล่นเพลงอเมริกันแบบไหน
อือฮึ
เราเป็นผู้นำเขาได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเราประเมินตัวเองต่ำไปหน่อย
อือฮึ
ปกติแล้วคนไทยชอบคิดว่าฝรั่งเก่งกว่า
ครับ
นี่คือปัญหาเลยแต่คุณถ้าคุณไปอยู่เมืองนอกนานคุณจะรู้เลยว่าเขาไม่ได้เก่งกว่าเราก็เหมือนกันก็คือกันเพียงแต่ระบบเขามันเสริมคนของเขา
อืม ครับ
แล้วก็พอเราเห็นฝรั่งอยู่ในทีวีอะไรบ่อยๆ ดูเขาเป็นฮีโร่ถ้าคุณไปอยู่เมืองนอกคุณก็จะรู้ว่ามันไม่จริงแต่ว่า
อือฮึ
เมื่อเราคิด ยังไงเราก็จะเป็นแบบนั้น
อือฮึ
พอเราคิดว่าฝรั่งเก่งกว่าก็จบในตั้งแต่ในมุ้งเลยยังไม่เห็นเริ่มเลย
แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม
ใช่ใช่
ครับผมทีนี้มีบางเรื่องอย่างเงี้ยที่เราแอบรู้มานะว่าน่าสนใจอย่างเรื่อง หมอดู
อืม
อายังไงครับผม
อืม ผมฟันธงเลยว่า เราอะเป็นหมอดูที่ แม่นที่สุดในละ
อือฮึ
หมายความว่าไง คุณไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมาดูโชคชะตาของคุณมาดูดวงชะตาของคุณหรอกไร้สาระเพราะว่าคุณสามารถสร้างโชคชะตาของคุณเองได้
อืมอือฮึ ครับ
ด้วยการเปลี่ยนความคิด
อืม
ไม่ว่าคุณเปลี่ยนคิดอะไรในวันนี้เนี่ย ผมก็ทายได้เลยว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไง
อือฮึ
ถ้าคุณคิดถึงเป้าหมายถ้าคุณคิดถึงในเรื่องดีๆถึงสิ่งดีๆมองโลกในแง่ดีเนี่ย
ครับ
ชีวิตในอนาคตคุณก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณคิดโลกในแง่ร้ายมองแต่เห็นความล้มเหลวของตัวเอง โฟกัสไปในเรื่องไม่ดี
ครับ
อนาคตคุณก็จะเป็นแบบเดียวกัน
คิดอะไรได้อย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นนี่แหละคือการทำนายที่แม่นที่สุด
อือฮึ ครับ
คุณไม่ต้องไปเสียเงินให้กับหมอดูที่ไหนเลย
อืม
มนุษย์เรานี่แหละความคิดมนุษย์เราคือการทำนายอนาคต
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้อง train คือความคิดตัวเองไม่ใช่เอาเงินไปให้หมอดูที่ไหน
ครับผม
เพราะคนไทยนี่เป็นปัญหาของคนไทยมากเลยคือว่า
เราเชื่อในโชคชะตามากเกินไป
การ ใช่ ไร้สาระผมพูดได้
อืม
100% ตรงๆเลยฟันธง 100% ไร้สาระ
อือฮึ
คนเชื่อถ้าคุณเชื่อว่าความคิดของคุณเป็นผู้สร้างอนาคตเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจตรงจุดนี้เนี่ย การทำนายโชคชะตาอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มันเป็นเรื่องไร้สาระทันทีเลยเพราะมันเป็นสิ่งตรงข้ามกับสิ่งที่ผมกำลังพูด
ครับ อืม อือฮึ
เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนสร้างอนาคต แล้วคนอื่นมันจะช่วยเขาจะมาทำนายได้ยังไง
อือฮึ
ไม่มีทางเขาไม่มีทางทำนายได้คุณอะไรเป็นคนทำนายอนาคตตัวเอง
ครับผม อือฮึเราคือคนกำหนดอนาคตของชีวิตเราเอง
yes 100% ไม่มีผมพูดได้ฟันธง 100%
ครับผม
อืม
คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาชมนะครับถึงข้อคิดแล้วก็คติดีๆนะครับ Words of Wisdom นะฮะในการที่จะก้าวไปสู่เวทีระดับโลก
อืม ครับ
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
เฮ้ยใกล้เรียนจบแล้วจะเรียนอะไรต่อดีนะ
อืม อืมพี่ชายเราก็เรียนเก่งอยู่นี่คะทำไมไม่ลองหาทุนเรียนต่อดูล่ะคะ
หาทุน
อืม
จะไปหาที่ไหนอ่ะตามห้างมีปะ
หืมจะไปยากอะไรล่ะคะ เปิดคอมเลยถามกูเลย
กู
อืม
กูไม่อยู่นี่เห็นแม่ออกไปเซินเจิ้นกลับตั้งเดือนหน้าเนี่ย
อ๋อยคุณพี่คะ ไม่ใช่อากูค่ะ Google ค่ะ Google หาเลย
ไหนไหนดูซิดูซิมีจริงเปล่าเฮ้ยมีจริงด้วยอ่ะมีทั้งทุนการศึกษาทั้งทุนเรียนต่อเลยน่าดูนี่ทุนนี้ทุนนี้น่าสนใจน่าสนใจ
ดูดูดู อืม อืมเนี่ยอย่างเงี้ยต้องขอบคุณกสทชนะคะ ที่ช่วยให้เราอะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกสบายง่ายเยอะเลยอืม
ถูกต้องมา
ฮ่าสวัสดีครับพี่น้องคุณที่ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
อ่า
อ๋อทุนการศึกษานะครับ พวกนายรู้หรือยังเนี่ยว่ายังมีทุนการศึกษาที่ใช้ความสามารถส่วนตัวของเราเนี่ยไปยื่นขอทุนได้เลยนะครับ
โอ้ยังไงเหรอคะ
โอ้คุณน้องครับเราก็แค่ใช้ความสามารถส่วนตัวของเรานะครับ เช่น ด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ หรือแม้กระทั่งด้านวิชาการ ไปยื่นขอกับมหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม
แค่เนี้ยก็ง่ายสบาย
โอ้โหวันนี้ข้อมูลมาเป๊ะจริงๆเลยครับเพื่อนผม
ผมไม่อยากจะคุยเลยนะครับ กะจะเอาความสามารถบวกกับรูปร่างหน้าตาที่ perfect ของผมเนี่ย ไปขอทุนเรียนต่อด้านการแสดงที่กรุงโซลประเทศเกาหลีนะครับ
อืม โห
โอ้ ต่อดีกว่าไม่คุยด้วย
โอ้ดูดูดู
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับแล้ววันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบรายการเราก็ยังคงนั่งคุยอยู่กับวาทยากรระดับโลกนะครับคุณบัณฑิตอึ้งรังษีช่วงสุดท้ายเราจะมาคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดดีๆในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตของตัวเองประสบความสำเร็จกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกไปโดยเฉพาะน้องๆเนี่ยตั้งตารอดูช่วงนี้เต็มที่เลยเพราะจะมาถามคุณบัณฑิตถึง
ครับ อืม
คำนะฮะเป็น word
อืมอืม
ต่างๆในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
ครับผม
มาที่คำแรกเลยดีกว่า
โอเคคำแรกแนะนำให้เรารู้จักคำว่า ambition
ครับ
ambition ก็คือ
หมายความว่า
ทะเยอทะยาน
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยในอเมริกาคำนี้เป็นคำที่มีค่ามากเขาถือว่า
ครับ
คุณจะต้องมีคำว่าเป็นคนทะเยอทะยาน
อือฮึ ครับ
ถ้าฉันมีลูกสาวแล้วลูกเขยที่จะมาขอแต่งงานแล้วเขาไม่มีความทะเยอทะยานเนี่ยไม่ยกลูกสาวให้
อือฮึ อืม
เพราะไม่มีอนาคต
ครับ
แต่ว่าเมืองไทย โดยบางครั้งโดยคำนี้อาจจะมีความหมายในทางลบนิดหน่อย
ใช
คน่ไทยจะคิดว่าเฮ้ย ไอ้นั้นแม่งทะเยอทะยาน
อืม
อันนี้มันไม่รู้จักเจียมตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า
อืม
เราอาจ ผมเราจะมาคุยกันถึงการใช้คำนี้อย่าง เป็นทางบวก
ครับผม
การคำว่าทะเยอทะยานเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีถ้าคุณไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
อือฮึ
ถ้าไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ทะเยอทะยานไปเลย สร้าง มนุษย์เราทุกคนต้องการเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไป ดีกว่าตัวเองตอนนี้ไม่มีใครที่อยากจะ
อือฮึ
อยู่เท่าเดิมตลอดชีวิต
อือฮึ
ใช่ไหมไม่มีใครที่อยากถูกกดตลอดชีวิต
ครับ
เพราะนั้นอย่าไปฟัง
ครับ
ตราบใดที่คุณไม่ผิดศีลธรรม
อือฮึ
ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ทำไปเลยทะเยอทะยานได้
นี่คือคำแรก ambition
ใช่ใช่จงเป็นคนทะเยอทะยาน
ครับผมคำที่สองแล้วฮะคำที่สอง
คำที่สองคือ problem หรือปัญหา ผมจะบอกว่าปัญหาเป็นเรื่องดี ปัญหาเป็นโอกาสให้คุณ
ครับ
ปัญหามีบทเรียนอยู่กับมันเสมอ ที่ผมโตมาได้ทุกวันนี้
ครับ
ก็เพราะว่าผมเจอปัญหาเยอะอยู่เมืองนอกก็มีปัญหา108แต่มีให้คิดมีปัญหาให้คิดพอเราเอาชนะมันได้เนี่ยเราก็โตขึ้น
อือฮึ ครับ
เราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องท้อแท้เมื่อเจอปัญหาถือว่ามันเป็นบทเรียนถือว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะโต
อืม ครับ คำที่สามนะครับ
คำที่สามคือ friends
อือฮึ
friends ก็คือเพื่อนหรือคนรอบข้างผมจะบอกให้ secret หรือความลับของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะ
ครับ
top 2ข้อ สองข้อที่สำคัญที่สุดเลย ข้อแรกคือคนที่คุณคบ
อืม
เพราะว่าคนที่คุณคบ มีผลต่อชีวิตคุณอย่างมหาศาลจนคุณมองทีมองไม่เห็นตอนที่ผมสร้างตัวขึ้นมาเนี่ยผมพยายามหาคนเก่งที่สุดมาสอนผม
ครับ
แล้วผมพยายามอยู่ใกล้ๆคนที่มันอยากจะก้าวหน้า
อืม
คนไม่ใช่ผมไม่อยากจะมีเพื่อนประเภทที่ว่าเฮ้ยแค่นี้กูพอแล้ว
ครับ
จนแบบนี้ก็พอแล้ว มีแค่มีงานมันก็เก่งแล้วแต่ผมต้องการมีเพื่อนแบบประเภทที่ว่า
อืม
เฮ้ยฉันต้องการเป็นอันดับหนึ่งของโลกเราเรียนรู้จากผู้ที่เก่งกว่าเอ้ยอันนี้มันมีเทคนิคอะไรวะเราเรียนรู้จากมันได้เด้อแล้วก็พยายามจับเทคนิคของมันมา
ครับผม
จนสักวันหนึ่งเราจะแข่งเราเก่งกว่าเขาอ่ะ
ครับผม
นี่คือเทคนิคเนี่ยถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จระดับโลกคุณเรียนกับคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก
อือฮึ อือฮึ
เพราะคนพวกนี้เขาจะรู้ความลับที่แท้จริง
ครับมาถึงคำสุดท้ายกันบ้างเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแน่นอน
Failure
อ่าฮะ
failure ออกเสียงอย่างนี้อาจจะนึกไม่ออกแต่ว่า failure สะกด F A I L U R E นะครับเป็นคำตรงข้ามของคำว่า success
ครับ
แปลความ failure แปลว่า
ความล้มเหลว
ความล้มเหลว
อือฮึ
ผมจะบอกว่าทุกคนต้องเจอความล้มเหลวหมด เพียงแต่ว่าถ้าคนมองโลกในแง่ดี จะมองมันเป็นโอกาส
อือฮึ
จะมองมันเป็นบทเรียน พยายามมองโลกในแง่ดี แล้วก็พยายาม มองว่านับความสำเร็จตัวเอง
ครับ
แม้เรื่องเล็กๆ พยายามนับ อันนี้สำคัญนะ สิ่งอะไรที่คุณโฟกัส หรือโฟกัสก็คือใส่ใจอ่ะคือพุ่งเป้าหมาย ถ้าเราโฟกัสไปในเรื่องที่เราผิดพลาด โฟกัสในเรื่องที่เราแย่ของเรามันก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเราหาเรื่องอะไรที่เราเก่ง แล้วเราโฟกัสไปในเรื่องนั้นเนี่ย เรื่องนั้นก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น แล้วมันจะไปค่อยๆกลบไอ้เรื่องที่ไม่ค่อยดี
ก็เป็น5คำนะฮะที่ถ้าเกิดใครเอาไปใช้ก็รับรองว่าสำเร็จแน่นอน
แน่นอน 100%
ครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วฮะอยากให้คุณบัณฑิตได้ฝากถึงน้องๆรวมถึงคุณผู้ปกครองก็ได้ที่กำลังชมเราอยู่ทางบ้านว่าจะมีวิธีการทำยังไงให้เราพบกับทางสำเร็จ
สำคัญที่สุดเลยคือตั้งเป้าหมาย อันนี้เนี่ย เป็น กฎแห่งความสำเร็จถ้าผมตายไปวันนี้ แล้วผมบอกว่า จะทิ้งอะไรไว้ให้คนไทยหนึ่งข้อ
ครับ
<laughs> ความสำเร็จผมบอกข้อนี้เลย
ต้องตั้งเป้าหมายต้องมีเป้า
ตั้งเป้าหมาย ถ้าคุณออกเรือจากท่าเรือ แล้วผมถามคุณว่าเอ๊ะจะไปไหนอ่ะแล้วคุณตอบไม่ได้ คุณจะไปถึงฝั่งไหม
อืม
ผมว่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณออกจากท่าเรือแล้วบอกว่าโอเค ฉันจะไปลงฝั่งที่อเมริกา
ครับ
โอเคมันก็จะมีทิศทางใช่ไหมล่ะแต่คนที่ไม่มีทิศทางเนี่ยมันก็
อืม เท้งเต้งลอยอยู่นะเออ
จะวนอยู่ มันก็จะลอยอยู่ในทะเลเนี่ยไม่ไปไหนอ่ะมันอาจจะกลับมาที่เดิมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเป้าหมายไปเลยกี่ข้อก็ได้10ข้อ100ข้อตั้งไปเลย
อือฮึ ครับ อืม
ว่าคุณต้องการออกแบบชีวิตแบบไหน
ครับ
ชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ออกแบบได้
อืม
คนส่วนใหญ่จะสร้างบ้านคนจะสร้างบ้านทีหนึ่งก็ต้องมีแผนใช่ไหมว่า
มีแปลนบ้าง
มีแปลนว่าจะสร้างไง แต่คนส่วนใหญ่จะโอเค อีกอย่างหนึ่งเวลาจะสร้างคนจะจัดงานแต่งงานอย่างเงี้ยโอ้โหจัดงานซะหรูหรา
อืม อืม
วางแผนซะหรูหราแต่ชีวิตของเขาเองไม่เคยวางแผน แปลกไหม ชีวิตเราเนี่ยออกแบบได้ เราออกแบบเหมือนออกแบบบ้านอย่างเงี้ย
ครับ
คุณนั่งลงไปเลยว่าคุณต้องการแบบไหน ออกแบบแบบไหน ฉันต้องการครอบครัวแบบไหน ฉันต้องการแฟนแบบไหน ฉันต้องการประสบความสำเร็จระดับไหนฉันต้องการมีเงินแค่ไหน
อืม
ฉันต้องการคุณมีได้หมดอ่ะ
ครับ
ขอให้นั่งเฉยๆนั่งแล้วเขียนลงไปว่าต้องการอะไร วางแผนซะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ติดตามชมรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับรับรองว่าได้ข้อคิดและแนวทางรวมถึงเคล็ดลับและเทคนิคต่างๆที่จะพาตัวเองไปสู่เวทีระดับโลกได้อย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้แน่นอนครับคุณบัณฑิต อึ้งรังษีครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง